เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
กลับมาสิ
เตรียมบัตรพนักงานให้พร้อมเข้าประชุมออนไลน์ด่วน
หนูขอเข้าร่วมประชุมด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้เธอเป็นผู้จัดการหรือไง
หนูมาประชุมในตำแหน่งที่ใหญ่กว่าผู้จัดการค่ะ Lovely Family TV นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ แค่นี้ก่อนนะครับคุณพ่อ
เดี๋ยว จะไปไหน เอากระเป๋าฉันคืนมาก่อนเฮ้ย
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
กลับมาสิเฮ้ย
อยู่เฉยๆไม่อายชาวบ้านเขาหรือไง เอ้าเสร็จแล้วขึ้นมาข้างบน
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยเอาเสื้อมาคืนผมก็ได้
ค่ะ
เดี๋ยว เมื่อคืนไม่ได้ปิดคอมเหรอ
ก็ปิดอยู่นี่ไง ไม่เห็นมันเปิดเลย
ฉันเพิ่งปิดให้เมื่อเช้านี้ แกทำอะไรระวังหน่อยสิ
ระวัง พี่บีมจะให้ผมระวังใคร
ไม่ต้องมาแก้ตัวฉันละเกียจจริงๆเลยไอ้พวกที่โกงบริษัท
หนูเปล่านะคะ หนูแค่มาสายนะคะผู้จัดการ หนูไม่ได้โกง
นั่นแหละเธอโกงเวลาของบริษัท ทุกวินาทีที่นี่มันมีค่า การที่เธอมาสายก็เท่ากับว่าเธอโกงขี้โกง
แผนกเรามีกันอยู่แค่2 คน ใครมันจะขึ้นมาดูข้อมูลทางบัญชีของเรา
เดี๋ยว ฉันถามจริงๆเถอะ ในสมองแกเนี่ยมันบรรจุไปด้วยแกบหรือว่าขี้เลื่อย แกลืมไปแล้วเหรอ ว่ามีพนักงานมาใหม่ มันสามารถขึ้นมาบนแผนกเราได้
เออ
แล้วถ้ามันเห็นข้อมูลในคอมของแก แกคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ฟ้องคุณจุ๋ม
ถูก
เออผู้จัดการคะ
อะไร
เมื่อวานหนูนึกขึ้นได้ หนูเจอข้อมูลทางบัญชีค่ะ
ข้อมูลทางบัญชี ทำไม
มีการสั่งซื้อตอน5 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ซึ่งตอนนั้นบริษัทเราปิดแล้ว และยอดสั่งซื้อก็เวอร์เกินจริงด้วยค่ะ
อาจจะเป็นการสั่งซื้อสินค้าด่วนก็ได้ ซึ่งมันก็เป็นปกติของที่นี่
แต่สั่งซื้อสินค้าด่วนทุกวัน มันเป็นไปได้เหรอคะผู้จัดการ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เธอไม่ต้องยุ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันจัดการเอง
แล้วไม่ต้องเรียกคนที่ผิดมาสอบสวนเหรอคะ
เธอเป็นผู้จัดการหรือไง
เปล่าค่ะ
แล้วทีหลังไม่ใช่คอมของตัวเองไม่ต้องมายุ่งของเขานะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ฉันซักแห้งมาให้แล้วค่ะ
จริงๆ ไม่ต้องลำบากซักมาก็ได้นะครับ ผมเอาไปซักเองที่บ้านก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณโดนตำหนิเพราะเมื่อเช้าเข้างานสายเหรอครับ
ถ้ามาสายแล้วโดนตำหนิ ฉันไม่คิดอะไรหรอกค่ะ แต่นี่ฉันจับได้ว่ามีการโกงเงินในบริษัท พอฉันไปบอกผู้จัดการแล้ว นอกจากจะไม่ตำหนิคนผิด ยังมาตำหนิฉันอีก
เอ๊ะ นี่คุณเป็นพนักงานบริษัท LKT เหรอครับ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
เปล่าครับ
แกจะเครียดทำไม ผู้จัดการเขาก็ออกตัวให้แล้วไง แกจะกลัวอะไรเดียว
กลัวตกงาน
กลัวทำไม ฉันยังไม่กลัวเลย
บีมเดียวเตรียมบัตรพนักงานให้พร้อมเข้าประชุมออนไลน์ด่วน
เข้าประชุม เรื่องอะไรครับผู้จัดการ
ก็เรื่องที่เธอสองคนโกงเงินบริษัทนะสิ
แต่ทั้งหมด มันเป็นคำสั่งของผู้จัดการนะคะ
อย่าพูดไปนะ แล้วก็ไม่ต้องกระโตกกระตากด้วย เดี๋ยวในห้องประชุมฉันจะเป็นคนชี้แจงเอง
เออขอโทษค่ะ
เธอใช่ไหมที่เอาเรื่องทุจริตในสาขาไปฟ้องสำนักงานใหญ่
เออ หนูเปล่านะคะ
โกหก ถ้าเธอไม่ได้ฟ้อง แล้วเขาจะเรียกพวกฉันเข้าประชุมออนไลน์ได้ยังไง
เบอร์โทรหนูก็ไม่รู้จัก และหนูก็เพิ่งเข้ามาทำงานด้วย หนูจะเอาปัญญาที่ไหนไปฟ้องล่ะคะ
ช่างมันเตรียมเอกสารทางบัญชีให้พร้อมอีกครึ่งชั่วโมงเราจะต้องเข้าประชุมแล้ว
ครับผู้จัดการ
เออ ขอโทษนะคะผู้จัดการ
อะไร
หนูขอเข้าร่วมประชุมด้วยได้ไหมคะ หนูสามารถชี้แจงข้อมูลที่ผิดปกติทางบัญชีได้นะคะ
ไม่ได้
ทำไมล่ะคะผู้จัดการ
ก็เพราะตำแหน่งพนักงานทดลองงานอย่างเธอ มันไม่ใหญ่พอที่จะเข้าร่วมประชุมนะสิ
แล้วคุณเดี่ยวกับคุณบีมล่ะคะ ทำไมถึงเข้าได้ ทั้งๆที่เป็นพนักงานเหมือนกับหนู
เขาไม่ได้เข้าร่วมในตำแหน่งพนักงาน แต่เขาเข้าร่วมในตำแหน่งที่ปรึกษาของฉัน
อะไรนะ ตำแหน่งพนักงานทดลองงานไม่มีสิทธิ์เข้าห้องประชุม
ค่ะ เขาคงจะกันฉันไม่ให้ชี้แจงเกี่ยวกับการโกงเงินของบริษัท
แสดงว่าคนที่เขากันคุณต้องมีส่วนรู้เห็นในการโกงด้วย
ใช่ค่ะ นี่แหละสิ่งที่น่ากลัวของสังคม คนที่เป็นคนใหญ่คนโต กลับคดโกงซะเอง คนที่ไม่มีเส้นไม่มีสาย ไม่มีเงินทอง อย่าได้คิดที่จะไปสู้กับเขาได้เลย
ถ้าอย่างนั้นคุณยิ่งต้องเข้าห้องประชุม
ก็ฉันบอกไปแล้วไงว่าตำแหน่งฉันเข้าห้องประชุมไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้ ไปใช้ตำแหน่งอื่น
ฮะ ใช้ตำแหน่งอื่น
ใช่
ตำแหน่ง
นี่มันก็เลยมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผู้จัดการ ยังไม่เห็นคุณต้นข้าวโฟนอินเข้ามาเลยครับ
นั่นสิคะเขาลืมหรือเปล่าคะผู้จัดการ
ไม่น่าจะลืมนะ เธอเข้ามาทำไม
หนูเข้ามาร่วมประชุม ชี้แจงข้อมูลทางบัญชีค่ะ
ฉันบอกแล้วไง ว่าตำแหน่งของเธอไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมประชุม
ขอโทษนะคะ หนูไม่ได้มาประชุมในตำแหน่งพนักงานทดลองงานค่ะ หนูมาประชุมในตำแหน่งที่ใหญ่กว่าผู้จัดการค่ะ
หน่อยตำแหน่งใหญ่กว่าฉันเหรอ บีม
คะ
ไปดูสิว่ามันเอาป้ายตำแหน่งอะไรมา
ได้ค่ะผู้จัดการ
บีมตำแหน่งอะไรทำไมตกใจขนาดนั้น
ตำแหน่ง
ตำแหน่งอะไร
ตำแหน่ง CEO ค่ะผู้จัดการ
CEO
ใช่ค่ะผู้จัดการ ตำรวจ
คุณจิรายุ
ผมมีข้อมูลที่พวกคุณโกงเงินบริษัท เตรียมตัวชดใช้กรรมได้เลย
ขอเชิญตัวไปโรงพักด้วยครับ
คุณตำรวจผมแค่ทำตามคำสั่งครับ
ปล่อยฉันนะ แกรู้ไหมว่าฉันรู้ใคร ปล่อยนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่คุณช่วยบริษัทผม
ไม่เป็นไรค่ะบอส เมื่อเช้าบอสก็ให้เสื้อหนูยืมเหมือนกัน เราหายกันแล้วนะคะบอส
ไม่หายครับ จับคนโกงเงินของบริษัทสำคัญกว่า เพราะฉะนั้นคุณต้องให้ผมเลี้ยงข้าวเย็นคุณหนึ่งมื้อ ห้ามปฏิเสธด้วย เพราะนี่คือคำสั่งของประธานบริษัท
ค่ะ บอส
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน